เหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้ว ทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้น วัยของเราแก่ง่อมแล้วชีวิตของเราริบหรี่แล้ว เราจักละพวกเธอไป สรณะ ของตัวเองเราได้ทำไว้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติ มีศีลเป็นอย่างดี มีความดำริ อันตั้งไว้แล้วด้วยดี ตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด ในธรรมวินัยนี้ ภิกขุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว จักละชาติสงสารทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เหมือนพูดธรรมดาธรรมดานะ แต่ก็มีความลึกซึ้งอยู่ในนั้น อย่างถ้าเรา ดูที่พระองค์ตรัส ตรงที่บอกว่า พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติมีศีลเป็นอย่างดี คำว่าไม่ประมาทนี่หมายถึงอะไร คำว่าไม่ประมาทนี่ก็จะหมายถึงอินทรีย์สังวร นะสังวรสำรวมอินทรีย์ พระองค์บอกว่า กับภิกขุผู้ที่ไม่ สังวรสำรวมอินทรีย์เนี่ยตาจะฉุดเอาภิกขุไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง นะ หูจะฉุดเอาภิกขุไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง เห็นไหม ลักษณะเนี้ยที่ว่า เป็นผู้ อยู่อย่างประมาทนะปล่อยให้ นะตามันฉุด ไปสู่อารมณ์ที่น่าพอใจไม่พอใจ แล้วก็ ทำให้เรา เกิดความทุกข์ขึ้น พระองค์บอกว่าเป็นผู้มีสตินะพวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาทมีสติ มีสติเป็นอย่างไรนะ พระองค์ก็บอกว่าภิกขุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้นะ มีสติพระองค์ก็ตรัสบอกในเรื่องของ สติปัฏฐานสี่ พิจารณาเห็นกายในกายพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาพิจารณาเห็นจิตในจิตพิจารณาเห็นธรรมในธรรม สติปัฏฐานสี่พระองค์ก็ สอนด้วยอานาปานสติ นะก็คือรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวนี่ทำอย่างนี้ชื่อว่า เป็นสติปัฏฐานสี่ละก็ไล่ไปกายเวทนาจิตธรรม มาดูพระองค์ให้เรามีศีล นะมีศีล เป็นอย่างดี ตัวศีลเนี่ยก็ เป็นข้อประพฤติกายกับวาจา ข้อประพฤติกายกับวาจากายดีอย่างไรวาจาดีอย่างไร
เจ็ดนาฬิกา
ในมรรคแปดก็จะเป็นสัมมาวาจาสี่ข้อ แล้วก็ข้อประพฤติ กายที่ถูกต้องเนี่ย นะสัมมากัมมันตะอีกสามข้อ นะ กายก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม วาจาก็คือการไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้เขาแตกกันนะ ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ นี่คือสัมมาวาจา สี่ข้อ แล้วก็สัมมากัมมันตะเนี่ยสามข้อ มีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดี ดำริชอบ คือ สัมมาสังกัปปะ นะมรรคแปดข้อที่สอง มีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดี ตั้งไว้แล้วด้วยดีทำอย่างไร ก็คือ การ ไม่ดำริในการ ไม่ดำริในเรื่องของกามเรื่องของพยาบาทเรื่องของเบียดเบียน อันนี้ชื่อว่าดำริชอบนะดำริถูกต้อง ตัวดำริเป็นสังกัปปะ สังกัปปะก็เป็นส่วนส่วนอนุสัย ส่วนละเอียด อย่างกามวิตกเนี่ยพงก็แบ่งเป็น กามธาตุกามสัญญากามสังกัปปะ นี่พระองค์เก็บ เอาตัวสังกัปปะ ขึ้นมาเลย แล้วก็พูดเรื่องของสังกัปปะสัมมาสังกัปปะ นั่นคือมรรคแปดเนี่ยพระองค์พูดเรื่องอนุสัยเลย <coughs> ในข้อสองนี้ นะ หยิบตัวอนุสัยขึ้นมา ดังนั้นถ้าเราเข้าใจสังกัปปะหรือการดำรินะที่ถูกต้องเนี่ย ก็คือดำริในการออกจากกามออกจากพยาบาทออกจากเบียดเบียน กามก็มีความลึกลงไปอีก นะ ดำริในการออกจากกามก็ต้องถามว่ากามคืออะไรพระองค์ก็บอกว่า กามคือความกำหนัดไปตามอำนาจความตริตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายในโลกนั้นหาใช่กามไม่ อารมณ์อันวิจิตรในโลกเนี่ยไม่ใช่กามพระองค์บอกไม่ใช่กาม แต่พระองค์เรียกอารมณ์อันวิจิตรในโลกว่ากามคุณ คุณของกาม หรือเป็นส่วนของอัสสาทะรสอร่อย อารมณ์อันวิจิตรเช่นอะไร รูปสวยเสียงเพราะ นะ กลิ่นหอมนะ รสอร่อยนะ สัมผัสทางกายที่น่า ปรารถนาน่าพอใจ นะนี่อันนี้ อันนี้คืออารมณ์อันวิจิตรในโลก อันนี้ไม่ใช่กาม อันนี้เป็นกามคุณ ต้องแยก นะ ดังนั้นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันน่ารักใคร่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ นะ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ แด่ภิกขุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญสยบโมเมาอยู่ซึ่ง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะที่ มีอาการอย่างนี้เนี่ย นันทิย่อมเกิดขึ้น ความเพลินย่อมเกิดขึ้นละ ดังนั้นแค่ท่านตรัสเนี่ยเรื่องของความดำริอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหม เราสามารถที่จะ ลงรายละเอียดไปได้เยอะแยะมาก ดังนั้นเพียงแต่เราดำริชอบเนี่ย ดำริชอบ อันนี้สามารถหลุดพ้นได้เลย พระองค์ให้เราดำริในการออกจากกามออกจากพยาบาทออกจากเบียดเบียน เรียกว่า ออกจากส่วนละเอียดนะส่วนอนุสัยของ กามพยาบาทเบียดเบียน ก็คือส่วนสังกปะทั้งสามอัน นะกามสังกปะพยาปาทสังกปะวิหิงสาสังกปะ นะสามอันนี้ แล้วถ้าเราสามารถที่จะนำออกจากจิตเรา